สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ <laughs> วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาใส่ไส้ครับ เป็นการใส่ไส้ครั้งแรกเทื่อแรกในชีวิตของผมครับ ผมบ่เคยใส่ไส้ครับ ผมเคยใส่แต่ส่อนกับใส่ตรงครับพี่น้องส่อนน้ำลงยังสีครับ มันจะมีทางเขามากันแหลมๆไปเอามาตรงยังสีครับ มันจะมีทางเขาทางเดียวครับ แต่ว่าไส้ครับ มันจะมีทางเขาหรือง่าอยู่สองทางครับ นี่ครับเอาว่างลงยังสี่ครับ ปลาปลาลงมันจะเข่านี่ครับบัดปลาขึ้นมันก็เข่านี่ครับก็คือไส้นี่ มันที่ถือทั้งปลาขึ้นปลาลงครับบอกง่ายๆว่า มันชิบหาบ่พอ <laughs> หลายกว่าส่อนครับ <laughs> มันวอดว่ายหลายกว่าส่อนครับ <laughs> แต่ปลามันมาผ่านนะครับเพราะว่ามันถือทั้งขึ้นทั้งลงครับ ผม อันนี้กับผมเฮ็ดทางไว้เรียบร้อยแล้วครับ อันดับแรกครับ เดี๋ยวเอาอันนี้นี่เอาเอาอันนี้มาปิดครับ <laughs> ปิดทางกันหัวมันครับ บัดปลาเขามันจะเข่าพี่นะครับ มันจะเข่าพี่เขาถอดออกแล้วเขากระเทครับ ผมนะครับวางใส่อันก็จะเป็นทางขึ้นทั้งสี่ทางน้ำไหลครับ ทางน้ำไหล มันตั้งขึ้นทั้งลงครับอ่ะใส่เลยครับ วางลงยังสี่ครับ ผม <laughs> นี่ครับตันทางมันได้ละ <laughs> โอเค นี่ครับ <laughs> วางไว้อย่างสี่ครับนี่ก็อัดทางไว้ครับ อัดทางไว้ปลามากะสิถือทั้งขึ้นทั้งล่องครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้ปิดครับ เอาหาหยังมาถมจักหน่อยครับหมกจกผมอยู่ใส่ละเอาออกมาถมถมไว้ครับ นี่ครับ แล้วก็ทางนี้เขาก็ปกปกไว้ครับผม แบบนี้ครับงามป่ามันมาขึ้นมาทางนี้ มันก็สิได้เขาครับผม <laughs> เอา อึ๊บ เอา ได้การครับ นี่ครับผม <laughs> เอา เรียบร้อยครับ วันนี้ <laughs> ใส่ไส้ครับ ผมก็บ่ฮู้แล้วครับว่ามันสิถือกบ่ อัน วางมือเมื่อคืนเนี่ยครับฝน มันตก ฝนมันตกแห้งครับ <laughs> ก็เลยเพิ่นก็ได้หลายครับผู้เพิ่นใส่ตวงผู้เพิ่นใส่ไส้เพิ่นก็ได้หลาย <laughs> ผมก็เลย มาใส่เบิ่งครับเอา เป็นการใส่ไส้ ครั้งแรกในชีวิตครับแนวมื้ออื่นเช้า เอามายามน้ำกันครับว่าที่ถือว่าครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆครับผม เดี๋ยวเฮาสิมายามไส้ของเฮากันครับ <laughs> ที่ผมพาใส่ไส้ ตั้งแต่มื้อแลงวานนี่แหละครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ <laughs> ว่า ผมใส่ไส้เป็นเทื่อแรก <laughs> ในชีวิตนี่ มันที่ถือไงผมว่าครับพี่น้อง ฮะไปเบิ่งกันครับ มาฮอดแล้วครับ หม่องใส่ไส้เฮาครับผม นี่ครับ ทางนั้นน้ำมันก็ไปอยู่เด้ครับ แต่ว่าผมบ่ได้กัน ผมบ่ได้กันให้น้ำมันไหล ลงหม่องนี้หม่องเดียวครับ ผมเฮ็ดแต่ให้มันเป็นร่องหม่องลงหม่องไส้ผม หม่องนั้นมันมีหญ้ามีหยังอยู่ครับน้ำมันก็ไหลไปอยู่ครับ ก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> มันต้องลงหม่องผมเปงนี่แหม่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาครับพี่น้องผมเอานี่มาใส่ครับ ผมเอา <laughs> เอา เอาอันเข่งมาห้องกับสวิงครับผมจะเทใส่นี่ให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามันจะได้หน่อยได้หลายปานใด <laughs> เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวเอามา เอาออกมาก่อนครับ เกลือ <laughs> ใส่ละ อึ๊บ โอ้ได้ยินเสียงอยู่ครับผม ได้ยินเสียงอยู่ครับ ซอกแซกซอกแซกอยู่ครับ เจอหลายคือตะเถาบ่เนาะ เดี๋ยวครับนั่นนั่นพี่น้อง นั่นครับ อุ้ย เอื้อ ถืออยู่ครับ นั่นครับ อุ้ย ปลาตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> แต่ว่า <laughs> บ่หลายครับ <laughs> แต่ว่าบ่หลายครับเดี๋ยวผมจะเทใส่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่นี่ครับ นี่ครับที่เทสนี่ครับ เดี๋ยว เอาอันนี้ออกก่อนครับ <laughs> มองปิดเฮา เอา ได้หลายปันไดเบิ่งดู โอ้ยในการอยู่เด้ครับ <laughs> พวกกระปู กระปูตัวครับอ้อมแสบครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> เอานั่น นั่นครับ <laughs> เอาไอ้จักตัว <laughs> เอากุ้งกับมี ได้การอยู่ครับได้การอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ได้การอยู่ครับผม เออ <laughs> ได้ปุ่นครับ ปลาคอกันตัวนี้สองตัวปุ่นครับปลาคอ อันครับโอ้ไปแกงใส่บักบวบครับ <laughs> ปลากระเดิด <laughs> กับปู <laughs> เอาไปออมครับ เออ สิกัดเว้ยสิหนีบเว้ย กุ้งกับมีครับ เห็นครับกุ้งกะ นี่ครับ กุ้งกะ อืม อืมกุ้งกับแซ่บครับ กินสดๆครับ อืม เอา ได้การครับ <laughs> วันนี้ครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่น้องมายามไส้ครับ <laughs> ผมใส่ไส้ครั้งแรกในชีวิตของผมครับ ผมไม่ได้กั้นตรงนี้ครับพี่น้อง ผมไม่ได้กั้น ตรงที่น้ำมันไหลไปครับนี่ ป่ามันกลับมาทั้งนี้น้ำเนี่ยแหละครับ ผมว่า เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ครับ ใส่ไว้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาหญ้าเอาหยังมากั้นแถวนี้ไว้ครับ เอาขุดกั้นแต่ไว้ให้มันลงหม่องเดียวครับ ผมจักมันสิเป็นยังไงครับ <laughs> สิถือดีกว่านี้บ่เดี๋ยวตอนแรกสิมาเบิ่งใหม่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็ ได้การอยู่ครับผม นะครับ <laughs> เป็นการใส่ไส้ในครั้งแรกในชีวิตผมครับ <laughs> เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับ สวัสดีครับ กระปูก็ได้ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ย กระปู